สวัสดีนะทุกทุกคน วันนี้ก็เที่ยวดีวะ ยังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี เราจะพาเพื่อนๆมาชมโบราณสถานที่เก่าแก่อีกหนึ่งวัด ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่มีโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี ตามมาตามมานะทุกทุกคน และนั่นก็คือวัดปางหลวง วัดสวยอีกหนึ่งวัดในจังหวัดนนทบุรี มากราบไหว้พระและทำบุญ ไปพร้อมๆกันนะ ทุกทุกคน เมื่อเราเดินเข้ามา เราก็จะพบกับพระประธานองค์ใหญ่ ให้เราได้กราบไหว้และขอพร นั่นก็คือ หลวงพ่ออู่ทอง จากการที่อ่านประวัติ ก็พอจะระบุได้ว่า วัดปางหลวง เดิมชื่อวัดหลวง สร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง เล่าขานกันต่อๆมาว่า ที่ได้ชื่อว่าวัดหลวง เพราะเป็นที่อยู่อาศัยจากการอพยพคนเพื่อหนีโรคระบาดในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์นี่เอง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิราวโรรส ได้ประทานชื่อวัดนี้เป็นวัดปางหลวง เพื่อให้ความสำคัญกับพระปรางค์เก่าแก่ ที่ในวัดและถูกเรียกขานมาจนทุกวัน และพระปรางค์หลวงนี้มีอายุมากกว่าหกร้อยปี และบรรยากาศรอบพระปรางค์ก็เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ทำให้เรามองและสบายตา แล้วรู้สึกว่า มีความร่มรื่นและเงียบสงบมาก และด้านหลังของพระปรางค์นั้น เราก็ยังพบกับศาลให้เราได้เข้ามากราบไหว้และขอพรกัน และยังมี กุฏิโบราณหรือกุฏิหลังเก่าอีกสองหลัง ให้เราได้ดู ถึงศิลปะในสมัยก่อน ในการก่อสร้างกุฏิพระ และกุฏิหลังที่สองนั้นยังมีรูปหล่อของพ่อปู่บรมครูหมอ แผนโบราณพ่อปู่ชีวกโกมารภัจให้เราได้ กราบและขอพรเรื่องสุขภาพ ให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง และก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ก็-เที่ยว-ดิ-วะด้วยนะคะ บ๊ายบาย